แสงสีขาวนะมันผ่านการหักเหในปริซึมมันจะมีการกระจายแสงออกมาเจ็ดสีเพราะว่าโดยธรรมชาติแสงสีขาวประกอบด้วยแสงสีต่างๆอยู่ข้างในแล้วก็แสงสีต่างๆนะความถี่ของแต่ละแสงมันไม่เท่ากันมุมหักเหมันก็จะไม่เท่ากันมันก็จะหักเหในในมุมของเขาเองไล่จากม่วงไปยังแดงอย่างเงี้ยลักษณะนี้คือการกระจายแสง ถ้าดูจากรูปเนี่ยแสงสีไหนหักเหมากที่สุด สีไหนหักเหน้อยที่สุด ถ้าเป็นการหักเหมันก็ต้องมีเส้นเส้นปกติถูกปะเส้นปกติที่ตั้งฉากกับตัวเอ่อเอ่อรอยต่อระหว่างสองตัวกลางเนี่ยกูกูจะมองฝั่งนี้เฉยๆนะไอ้ฝั่งนี้ไม่มองนะฝั่งนี้มันเห็นชัดกว่าถูกปะแต่งั้นถ้ามันมีเส้นปกติของเขาตั้งฉากกับตัวรอยต่อก็จะประมาณอย่างนี้ ขอเอาสองสีพอนะก็คือสีม่วงกับสีแดงนะถ้าเป็นของสีแดงเนี่ย ตรงนี้คือ มุมหักเหของ แสงแดง กับอีกอันหนึ่งก็คือ ตำแหน่งตรงนี้ ก็คือ มุมหักเหของแสงม่วง อันไหนหักเหมากกว่ากัน ก็จะชัดเลยถูกป่ะสีม่วงต้องหักเหมากกว่าเพราะมุมหักเหมันเยอะกว่าถูกป่ะอ่ะทีนี้ ให้เดา แสงสีแดงกับแสงสีม่วงมันมีค่าอะไรที่มันมันไม่เท่ากันถึง
ความถี่
เอออันนี้เรียนแล้วใช่ปะเรียนแล้วอ่ะโอเคความถี่มันไม่เท่ากัน
ก็ครูเพิ่งบอก
อ้าวเหรอ
ใช่ พูดไป
<laughs> ลืม อ่ะโอเคดังนั้นความถี่มันไม่เท่ากัน ความถี่น้อยมุมหักเหก็น้อยความถี่มากมุมหักเหก็มาก โอเคนะแสดงสีม่วงเนี่ย ความถี่มากส่วนสีแดงความถี่น้อยแล้วก็มันก็จะไล่แหละไม่รู้เคยเคยท่องกันมานะที่เรียนอ่ะ เขาจะให้ท่องว่า ม่วง คราม
ม่วงขาวน้ำเงินเขียวแสดแดง
น้ำเงิน อ่าเขียวเหลืองแสดแดงเนี่ย เขียวเหลืองส้มแดงก็ได้หรือแสดแดงก็ได้แล้วแต่นะอันนี้มันจะเรียงความถี่
ม่วงขาวน้ำเงินเขียวแสดแดง
ความถี่มากไปหาความถี่น้อย อ่ะโอเค เอาง่ายๆตรงนี้คือสรุปก็คือหนึ่งแสงสีขาวนะมันผ่านการหักเหในปริซึมมันจะมีการกระจายแสงออกมาเจ็ดสีเพราะว่าโดยธรรมชาติแสงสีขาวประกอบด้วยแสงสีต่างๆอยู่ข้างใน นะแล้วก็แสงแสงสีต่างๆนะความถี่ของแต่ละแสงมันไม่เท่ากัน พอความถี่ไม่เท่ากันมุมหักเหมันก็จะไม่เท่ากันมันก็จะหักเหในในมุมของเขาเองนะแล้วก็เอ่อพอแสงสีนั้นหักเหตามมุมของเขาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดแสงสีนั้นๆเกิดขึ้นมาก็ไล่จากเอ่อม่วงไปยังแดงอย่างเงี้ย โอเคลักษณะนี้คือการกระจายแสง นะ